สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิว Power Supply ครับ ยี่ห้อของ Antec รุ่น Atom V550 หรือก็ที่เรียกว่า 550 วัตต์ Atom นะครับ โอเคครับ เรามาดูภายนอกกล่องครับ กล่องก็จะเป็นกล่องสีประมาณนี้ครับ น้ำหนักก็จะได้ว่าหนักครับ หนักกว่า Power Supply ราคาถูกทั่วไปนะครับ ข้างๆกล่องก็จะมีบอกรายละเอียดประมาณนี้ ข้างตรงนี้ก็ไม่มีรายละเอียดอะไรนะครับ รายละเอียดจริงๆนี่จะอยู่หลังกล่องนะครับ ครับ หลังกล่องนี้ก็จะบอกรายละเอียด Power Supply ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวนี้ประกัน 2 ปีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 990 บาทนะครับ หรือว่าถ้าซื้อออนไลน์ก็จะได้ประมาณ 800 กว่าบาทครับผม ไฟบ้าน input ที่รับได้ครับ ก็ประมาณ 230 โวลต์นะครับ ไฟบ้านทั่วไปของเราครับ แล้วก็สเปคที่จ่ายไฟได้ทั้งหมดก็คือ 550 วัตต์ โดยที่แบ่งเป็น 3 บวก 3.3 กับบวก 5 โวลต์ รวมกัน 120 วัตต์ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ แบบรางเดี่ยว 504 วัตต์ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ ตัวนี้ไม่มี 80 พัทนะครับ แต่ว่าการันตีว่าของดีนะครับ เพราะว่าจ่ายไฟ 12 โวลต์ได้เยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราไป test ความนิ่งของไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะความนิ่งอยู่เท่าไหร่ครับ ส่วนหัวต่อของ power supply ตัวนี้ครับ ก็จะมี 24 pin 1 หัว 4 บวก 4 pin ที่ไฟเลี้ยง CPU อีก 1 ชุด ตรงนี้ก็จะเป็น connector PCIe ที่ต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอ 8 pin 2 หัว โดยที่ 8 pin นี้จะเป็น6บวก2แล้วก็มี SATA ต่อฮาร์ดดิสก์5อัน 5 หัว แล้วก็มี Molex ไว้ต่อ 2 หัว ไว้ต่อพัดลม ก็มี floppy disk 1 หัวครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในกล่องเลยนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือคร่าวๆ ก็จะมีบอกเหมือนหลังกล่องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟ power supply ครับ เส้นใหญ่พอสมควรนะครับ ไปดูตัว power supply กันเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับ เพิ่งสั่งมาขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น power supply นะครับ ครับ ตัวที่เป็นถักนะครับ จะถักมาให้เฉพาะตัว24 พินนะครับ ส่วนทั่วไปก็ไม่ได้เป็นสายถักอะไรครับ เป็นสายธรรมดา คุณภาพก็โอเคครับผม มาดูตัว power supply นะครับ พัดลม power supply ขนาดใหญ่ครับ ก็มีโลโก้ยี่ห้อ ข้างหลังก็มีปุ่มสวิตช์เปิดปิด วัสดุแข็งแรงดีครับ อันนี้ก็จะบอกไฟตามสเปคข้างหลังกล่องเลยนะครับ ก็ภายในกล่องก็มีน็อตแถมมาให้อีก 4 ตัวไว้ขัน power supply กับเคส ทั้งหมดก็ประมาณเท่านี้แหละครับ ก็มีวอยติดประกันการแกะนะครับ ถ้าแกะแล้วหมดประกัน เดี๋ยวไปเทสดูกำลังไฟเลยนะครับ ว่าจะจ่ายได้นิ่งขนาดไหน โอเคครับผม โอเคครับ มาดูค่าไฟของ power supply ตัวนี้นะครับ ว่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ไฟ 12 โวลต์ก็จะอยู่ที่ 12.461 ส่วนไฟ 5.5 5 โวลต์ก็จะอยู่ที่ 5.12 ส่วนไฟ 3.3 โวลต์ก็อยู่ที่ 3.424 นะครับ ส่วน V-core ก็จะเรื่อยๆครับ ตามกำลังโหลดของ CPU เราจะดูกันที่ค่า 3 ค่านะครับ เป็นหลัก 3 บวก 3.3 บวก 5 บวก 12 โวลต์นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ค่าที่เหมาะสมก็คือบวกลบไม่เกิน 5% นะครับ สักครู่นะครับ 12 โวลต์นี้ไม่ควรต่ำกว่า 11.4 และไม่ควรสูงเกิน 12.6 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในมาตรฐานนะครับ ค่าไฟ 5 โวลต์นะครับ ก็อยู่ในค่ามาตรฐานครับ ไม่ควรเกินค่านี้นะครับ บวกลบ 5% ส่วนค่า 3.3 ก็โอเคครับ อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับ ไม่เกินนี้ครับผม อันนี้คือตอน idle นะครับ ไม่ได้โหลดค่าอะไร เดี๋ยวผมจะลองให้ power supply ตัวนี้โหลดไฟไปทางการ์ดจอนะครับ โดยเปิดโปรแกรม GPU Z แล้วก็เปิดรันการ์ดจอไว้ 100% นะครับ ตอนนี้การ์ดจอจะทำงาน 100% ครับ ดูที่ GPU โหลดนะครับ แล้วทีนี้มาดูที่กำลังไฟนะครับ ถ้าโหลดเยอะๆนี่ไฟ 12 โวลต์มันจะตกเยอะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโหลดเยอะมาก แต่ว่า ใช้ไฟ 12 โวลต์นี้ไม่ได้ตกอะไรนะครับ ยังอยู่ในช่วงที่เหมาะสมครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีตัวไหนตกเยอะแต่อย่างใดครับ อยู่ในช่วง เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรครับ แต่อย่าตกมาก ไม่งั้นการ์ดจอหรือ CPU หรือบอร์ดจะทำงานมีปัญหาครับ อันนี้ สเปคก็จะเป็น 1050 Ti ต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับ CPU ก็จะเป็น Ryzen 3500 นะครับ Ryzen 5 3500 นี่ผมโหลดมาสักพัก ไฟ 12 โวลต์ยังนิ่งๆเลยครับ ไฟ 5 โวลต์ก็นิ่ง 3.3 โวลต์ก็นิ่ง ไม่ตกจาก 12 โวลต์ ไม่ตกจาก 5 โวลต์ ไม่ตกจาก 3.3 โวลต์เลยนะครับ ก็ถือว่า เกินราคาครับ กับราคา 900 กว่าบาทครับ โหลดมา แต่ว่า power supply ตัวนี้มีข้อเสียคือ พัดลมเสียงดังไปหน่อยนะครับ อันนี้ผมเปิดเคสอยู่ก็เลยได้ยินเสียงชัด เดี๋ยวเอาไมค์ไปใกล้ๆดูนะครับ ว่าจะได้ยินไหม พัดลม power supply รอบจัดจริงครับ ยิ่งโหลดเยอะก็ยิ่งเสียงดังนะครับ อันนี้ก็โหลดมาสักพักแล้วนะครับ ไฟ 12 โวลต์นี่ไม่ตกเลยนะครับ ยังนิ่งๆ ไฟ 5 โวลต์กับ 3.3 โวลต์นี่ก็นิ่งๆเหมือนกันครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ จัดได้ว่าแจ่มเลยนะครับ กับราคานี้ ถึงไม่มี 80 พัทก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ 80 พัทไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าตัวนั้นจะจ่ายไฟนิ่งไฟเสถียรไหมครับ 80 พัทเป็นแค่มาตรฐานการประหยัดไฟครับ ก็ขอจบ รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจก็ลองหามาใช้ดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม